หูมันแห้งเป็นขุยๆแคะหูมันก็เป็นทางของเราอยู่แล้วด้วยเนาะเจ็บไหมเอ่ย
ไม่ไม่พี่จัดเลย
จัดเลยนะ แต่ข้างนี้น่าจะแค่เจ็บกว่ากลัวจะเจ็บไปด้วยอยู่ในซอกในหลืบเลย ตอนนี้สะอาดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาเกลือเข้าไปเช็ดทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่ง เย็นนิดนึงนะคะ ยังรู้สึกเปียกๆอยู่ไหมคะเดี๋ยวเช็ดให้